หนูไปเจอเรื่องน่าสนใจมาค่ะ พอดีได้อ่านบทความของอาจารย์ปรัชญาเปิดฟ้า เรื่องเอ่อฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะคะ
อ๋อครับ เรื่องนี้กำลังคุยกันเยอะเลยนะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ แล้วในบทความบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เราเข้าสู่ยุค เก้า แบบเต็มตัวแล้ว หนูก็เลยสงสัยขึ้นมาเลยค่ะว่า เอ๊ะ แล้วยุค เก้า ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ แล้วมันจะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเรายังไงได้บ้างคะเนี่ย
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือแนวคิดเรื่องยุคในทางฮวงจุ้ย หรือถ้าเรียกตามศาสตร์เขาเลยก็คือเสือนคงเฟซิงเนี่ยนะครับ มันมองว่าพลังงานของโลกเราเนี่ยเอ่อไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักร
อ๋อ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็ส่งผลต่อทุกอย่างรอบตัวเรา การเข้าใจเรื่องยุคก็เลยเหมือนกับว่า เราพยายามทำความเข้าใจกระแสพลังงานหลักๆ ในช่วงเวลานั้นๆ ครับผม
เสียนคงเฟซิง ชื่อฟังดูเอ่อ <laughs> ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วหลักๆเลยศาสตร์นี้เขาดูเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือศาสตร์ที่ใช้วิเคราะห์พลังงานดีร้ายของตึกของบ้าน ของอาคารที่เราอยู่อาศัยนี่แหละครับ โดยจะดูความสัมพันธ์ของเออปัจจัยหลักๆ ไม่กี่อย่าง คือเวลาหรือยุคที่เรากำลังพูดถึงกันนี่แหละ แล้วก็พื้นที่หรือพวกทิศทางต่างๆนะครับ และสุดท้ายคือพลังงานดาว ซึ่งเขาจะแทนด้วยตัวเลขตามแผนผังเฉพาะของเขา
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะดูว่าพลังงานในช่วงเวลานั้นๆ เนี่ยมันส่งผลดีหรือร้ายกับพื้นที่ตรงไหนยังไงบ้าง ประมาณนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เน้นเรื่องเวลาพื้นที่แล้วก็พลังงานดาว งั้นประเด็นเรื่องเวลาหรือยุคนี่แหละค่ะ ที่หนูกำลังสงสัยอยู่เลย มันเป็นยังไงเหรอคะ
ครับ ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย คือในหลักฮวงจุ้ยระบบดาวเหินเนี่ยนะครับ เขาจะแบ่งเวลาเป็นรอบใหญ่ ๆ ก่อน คือรอบละ ร้อยแปดสิบ ปี
ร้อยแปดสิบ ปี
ใช่ครับ แล้วในรอบใหญ่ ร้อยแปดสิบ ปีเนี่ยเขาก็จะซอยย่อยลงมาอีกเป็น เก้า ยุค หรือที่เรียกว่ายุนนะครับ ซึ่งแต่ละยุคเนี่ยจะมีระยะเวลา ยี่สิบ ปีพอดีเป๊ะเลย
อ๋อ ยุคละ ยี่สิบ ปี
ครับผม แล้วพลังงานหรือที่เราเรียกว่า ชี่ ชี่ ในแต่ละยุคก็จะแตกต่างกันไป มีดาวที่ให้คุณให้โทษ หรือมีอิทธิพลเด่นๆ ไม่เหมือนกันในแต่ละช่วง ยี่สิบ ปีครับ
หมายความว่าทุกๆ ยี่สิบ ปีก็จะมีพลังงานชุดใหม่เข้ามามีอิทธิพลหลัก ต่อโลกต่อผู้คนอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย และตามข้อมูลที่เรามีกันเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุค เก้า อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละ ยาวไปจนถึงสิ้นปีพศ สองพันห้าร้อยแปดสิบหก
โห ยี่สิบ ปีเต็ม
ครับผมก็คือคศ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่สิบสาม นั่นเอง
ๆ แล้วยุคเก้าที่เราอยู่กันตอนนี้ค่ะ เขามีนิยามหรือว่ามีลักษณะเด่นๆ ว่าเป็นยุคแบบไหนคะ
ยุค เก้า เนี่ยนะครับ เขาจะมีดาวประจำยุคคือดาวหมายเลขเก้าหรือบางทีก็เรียกว่าดาวม่วงครับ ตามหลักแล้วดาวดวงนี้จะเป็นตัวแทนของธาตุไฟ แล้วก็มีทิศประจำยุคคือทิศใต้
ธาตุไฟทิศใต้
ครับ ความหมายหลักๆ ของยุคนี้จึงมักจะเชื่อมโยงกับเอ่อไฟ ความร้อนแรง ความโดดเด่น ชื่อเสียง การเฉลิมฉลองอะไรทำนองนี้ แต่ที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะในหลาย ๆ แหล่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์ปรัชญาเอง หรืออย่างในเว็บซินแส ดอทคอม เขาก็จะพูดตรงกันว่ามันเป็นยุคของความรวดเร็ว เทคโนโลยี การสื่อสาร โลกออนไลน์ หรืออะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว ๆ นะครับ
โห ยุคแห่งไฟ เทคโนโลยี ความเร็ว ฟังดูเข้ากับชีวิตยุคดิจิทัลที่เราอยู่กันตอนนี้มาก ๆ เลยนะคะ แบบเป๊ะเลย
ตรงมากครับผม ทีนี้พอเรารู้ลักษณะเด่นของยุคแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญต่อมาที่เราต้องเข้าใจก็คือ ในแต่ละยุคจะมีดาวที่ส่งผลดีเป็นพิเศษ ที่เรียกว่า ดาวรุ่งเรือง หรือ Timely Star แล้วก็จะมีดาวที่พลังงานเริ่มอ่อนลง หรืออาจจะส่งผลเสียที่เรียกว่าดาวเสื่อม หรือ Untimely Star ครับ
อ้าว หมายความว่าดาวตัวเดียวกัน แต่พอเปลี่ยนยุคก็ให้ผลไม่เหมือนเดิมเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ อย่างในยุค เก้า ที่เราเพิ่งเข้ามาเนี่ย ดาวหมายเลข เก้า ก็คือดาวที่รุ่งเรืองที่สุด ใครสามารถนำพลังงานดาวนี้มาใช้ได้ถูกทาง ถูกที่ ถูกเวลา ก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องชื่อเสียง ความสำเร็จ โอกาสดีๆ ใหม่
อืม
ๆ แต่ในทางกลับกันนะครับ ดาวหมายเลข แปด ซึ่งใช่เป็นดาวที่ดีมากๆ รุ่งเรืองสุดๆ ในยุค แปด ที่ผ่านมา คือช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอเข้าสู่ยุค เก้า ปุ๊บ พลังของดาว แปด ก็จะค่อยๆ ลดลง ลดลง จนกลายเป็นดาวเสื่อมไปในที่สุด
อ๋อ
ครับ ส่วนดาวอื่นๆ ก็จะมีการเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนความหมายไปตามยุคเหมือนกัน แต่ว่าจะมีดาวอยู่ดวงหนึ่งที่ต้องระวังเสมอ ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตาม ก็คือดาว ห้า หรือดาวเหลืองครับ
ดาวห้า
ใช่ครับ ดาวห้าเหลืองเนี่ยมักจะเชื่อมโยงกับเรื่องไม่คาดฝัน ปัญหา อุปสรรค หรือบางทีก็ถึงขั้นภัยพิบัติได้เลย อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าการจะดูว่าอะไรดีไม่ดีเนี่ย ต้องอิงกับยุคปัจจุบันเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย หลักการพื้นฐานก็คือ พยายามส่งเสริม หรือนำพลังงานดีๆ ของยุคปัจจุบันมาใช้ให้มากที่สุด แล้วก็พยายามลดทอนหรือหลีกเลี่ยงพลังงานร้ายๆ ของยุคนั้นๆ ไป
แล้วทีนี้ถามจริง ๆ เลยค่ะ เราจะเอาไปใช้ประโยชน์เบื้องต้นได้ยังไงบ้างคะ พอจะมีแนวทางง่ายๆไหมคะสำหรับคนทั่วไป
ครับ ถ้ามองในแง่ของอาชีพการงานก่อนเลยนะครับ ตามแนวทางที่อาจารย์ปรัชญาทำได้ให้ข้อสังเกตไว้ก็คือ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธาตุไฟโดยตรง หรือเกี่ยวข้องกับความเร็วเทคโนโลยี การสื่อสาร สื่อดิจิทัลต่างๆ หรือแม้แต่คอนเทนต์ออนไลน์ ธุรกิจที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเร็วๆ พวกนี้น่าจะได้เปรียบหรือมีโอกาสที่ดีในยุคนี้ครับ
อืมอืมฟังดูมีเหตุผลค่ะ
ส่วนเรื่องการจัดบ้านหรือที่ทำงานแบบเบื้องต้นง่าย ๆ เลยนะครับ อาจจะเริ่มจากการให้ความสำคัญกับทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศประจำยุคเก้า
ทิศใต้
ครับ อาจจะลองตกแต่งด้วยสีมงคลของดาวเก้า เช่น สีแดง สีม่วง สีส้ม หรืออาจจะเน้นการเพิ่มแสงสว่าง ใช้โคมไฟสวยๆในทิศนั้น เพื่อกระตุ้นพลังงานดี หรือในทิศที่ดาวเก้าเขาโคจรไปประจำปีนั้นๆ ก็ได้ครับ
แล้วถ้าเป็นดาวร้ายล่ะคะ อย่างดาวห้าที่อาจารย์บอกว่าต้องระวังเป็นพิเศษ พอจะมีวิธีบรรเทาไหมคะ
สำหรับดาวร้าย โดยเฉพาะดาว ห้า ซึ่งเป็นธาตุดิน แล้วก็มีอีกดวงคือดาว สอง ดาวป่วยไข้ ซึ่งก็เป็นธาตุดินเหมือนกันนะครับ หลักการเบื้องต้นเลยคือ พยายามอย่าไปกระตุ้นพลังงานในทิศที่ดาวพวกนี้อยู่ประจำปีนั้นๆ
อย่าไปกระตุ้น หมายถึงยังไงคะ
ก็คือเลี่ยงการขุดดิน ทุบเจาะ ต่อเติม หรือทำอะไรเสียงดัง ๆ ในทิศนั้นๆของปีครับ เพราะจะเป็นการไปปลุกพลังงานร้ายขึ้นมา
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตามหลักการของธาตุนะครับ ที่ธาตุดินจะให้กำเนิดธาตุโลหะ ซึ่งพอให้กำเนิดไปแล้ว พลังดินก็จะอ่อนลง เราก็อาจจะใช้วัตถุที่เป็นธาตุโลหะ เช่น ของตกแต่งที่เป็นโลหะมันวาว หรือใช้สีขาว สีเงิน สีทอง ในบริเวณนั้น เพื่อช่วยถ่ายเทพลังร้ายของดาว ห้า กับดาว สอง ออกไปได้บ้างครับ
ใช้โลหะลดพลังดิน
ประมาณนั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องย้ำว่าการปรับแก้ที่ละเอียดและได้ผลจริง ๆ เนี่ยจำเป็นจะต้องดูผังดาวเหิน หรือ Flying Star Chart ของสถานที่นั้นๆ ประกอบด้วย ซึ่งการจะทำผังดาวได้เนี่ย มันต้องรู้ทิศทางองศาที่แม่นยำมากๆ และก็ต้องรู้ปีที่สร้างหรือปีที่ย้ายเข้าอยู่ด้วยครับ ถึงจะคำนวณได้ถูกต้อง
พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเราต้องปรับตัวให้เข้ากับคลื่นพลังงานลูกใหม่ที่กำลังเข้ามาเนาะ
ใช่เลยครับ สรุปสั้นๆ ก็คือยุค เก้า เป็นช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่พลังงานธาตุไฟจะโดดเด่นมากๆ ส่งผลให้เรื่องที่เกี่ยวกับความเร็ว เทคโนโลยี ชื่อเสียง การสื่อสาร การเปลี่ยนแปลง กลายเป็นกระแสหลักของโลกในช่วงนี้ การที่เราทำความเข้าใจตรงนี้ก็เหมือนเรารู้เขารู้เรานะครับ ช่วยให้เราปรับมุมมอง วางแผน หรือแม้แต่จัดสภาพแวดล้อมรอบตัวเราให้มันสอดคล้องกัน เพื่อให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของยุคนี้ได้ดีขึ้นครับผม